อำเภอของตัวเองได้เลยและตรวจสอบ
ครับนี่ คือการศึกษาดูงานของแท้นะครับทางเทศบาล
ความถูกต้องด้วยว่าใช่บ้านเลขที่ของตัวเองหรือเปล่าค่ะถ้างั้นมันจะเกิดการชำระผิดพลาดได้ค่ะ
ตำบลดงแดงนะครับ ได้ ไปศึกษาดูงานกันที่ อำเภอเชียงคานนะครับ
ค่ะ
กับทางเทศบาลอำเภอเชียงคานนะครับ
เวลา ประชาชนชำระนะคะจะสามารถให้ความพึงพอใจสำหรับเทศบาลเจ้าหน้าที่การบริการของเรานะคะได้ในตรงนี้เลยนะคะ
กำลัง เข้า ร่วมรับฟังนะครับการบรรยายจากเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาล ตำบลเชียงคานครับ
ค่ะและจะมาศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ 2 ขออนุญาตก่อสร้าง 3 หนังสือรับรองการแจ้ง 4 ชำระค่าธรรมเนียมขยะและระบบสุดท้ายที่สำคัญนะคะก็คือ
หลังจากฟังบรรยายสรุปอย่างต่างๆนะครับหัวข้อต่างๆกันแล้วก็สิไปเบิ่งศูนย์ เด็กเล็กนะครับของทางเทศบาลอำเภอเชียงคานกันนำ นอกจากนั้นนะครับก็ยังไป
ระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกอมฉีกันอีกเด้
ค่ะคือ เราจะสามารถรับส่งหนังสือ
หลายหม่องหลายบ่อนครับที่ไป
ได้ ในที่ ระบบ DGA นี่เลยนะคะ
เบิ่งเรื่องการกำจัดขยะ การบริหารจัดการจั่งใดนะครับ
ค่ะ การสรุปลูกหนี้ของการชำระค่าขยะ
ก็ ขอ เชิญนะครับ
ค่ะคืออันดับแรกเจ้าหน้าที่ต้องป้อนข้อมูลให้ครบทุกอย่างมีกี่ครัวเรือน
เบิ่งไปนำกันนี่แหละนะครับ รายละเอียดต่างๆ
ครัวเรือนละ แล้วก็เป็นกิจการต้องเสียกี่บาทอย่างเงี้ยค่ะเราต้องใส่ข้อมูลให้ชัดเจนนะคะของเชียงคานเองจะมี 2,000 กว่าครัวเรือน ตอนนี้หนูทยอยเข้า คือเอาเข้าให้หมดทุกอย่างนะคะทยอยเอาเข้าแล้ว
นี้ทางคณะผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลดงแดงอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ด รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ ย่างก้าวเข้ามากับเทศบาลเชียงคาน การต้อนรับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะการให้ความรู้จากท่านนายก สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ไม่พูดมาก แต่เข้าใจ ผู้ที่จะนำไป ปฏิบัติหรือจะนำไป ใช้ไปทำ ก็จะตัดเอาบางสิ่งบางตอนที่มัน พอจะทำได้ แล้วก็มี หัวข้อที่เราจะต้อง คิดโดยเฉพาะผมที่นั่งฟังท่านนายกพอดีท่านนายกก็ว่าท่านเกิด 2501 เกิด
เทศบาลดงแดงเทศบาลเชียงคานเยี่ยม
ครับก็
เยี่ยม
ตอนนี้ก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ระหว่าง ทางเทศบาลอำเภอเชียงคานกับทางเทศบาลตำบลดงแดงของเฮานะครับ
แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับผู้มาเยือน ญาติ ขอบคุณ ท่านนายกเป็นอย่างมากเนาะ นี่ก็เข้ามาเบิ่งศูนย์เด็กเล็กของเขาเจ้านะครับเบิ่งเป็นจั่งใดกันบ้างบรรยากาศเขาเจ้าเด็กน้อย น่าฮักน่าฮักกันทั้งนั้นเลยนะครับ ดูวิธีการจัดการเป็นจั่งใดแน่ นะครับ การ ทำอาหารเนาะ อาหารกลางวันของเด็กๆ เป็นจั่งใดแหน่ หน้าตาเป็นตาฮัก <laughs> เด็กน้อยก็ได้เนาะ หาพบหาคาบเรียนหาปฏิบัติ
ตักกินเองไม่ต้องอายไม่ต้องอาย ผู้ใหญ่ใจดีมาหา เก่งมากค่ะเดี๋ยวเอาเลือดให้อีกกินเลือด น้องแบงค์น้องแบงค์อ่ะ น้องฟิว เดี๋ยวไปตามที่เคยกินข้าวก่อนแต่ว่าหน้า ใครกินข้าวเสร็จแล้วยกมือนะคะอย่าไปแกะ ประมาณ55ค่ะ
เบิ่งลูกเบิ่งหลาน กินข้าวเที่ยงแล้วนะครับ บัดนี้ทางคณะ
สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะคะทางองค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีนะคะยินดีต้อนรับตำบลจอมศรีค่ะ
ดูงานของเทศบาลตำบลดงกลางมาที่ องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีนะครับนี่คือ
ท่านต่อมานะคะนายสถิตวงลานะคะรอง
ภายใน บรรยากาศของเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีเพิ่น
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีค่ะ อื่นนะคะขอ
นะครับก็มีการกล่าวต้อนรับแนะนำ
อนุญาตนะคะ เรียนเชิญนะคะนายฉนำหงทองนะคะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีนะคะกล่าวต้อนรับทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
คณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่ที่มางานต่างๆนะครับ ของทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับ คงสิบ่ได้รายละเอียดปานใดสำหรับการ
<laughs> นะครับก็ต้องขออภัยถ้าจำชื่อไม่ได้นะครับ
นั่นเพราะว่าเวลามันจำกัดเนาะ
ครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับคณะผู้บริหารและก็
ก็เอาที่ว่ามันสำคัญสำคัญ
เจ้าหน้าที่พนักงานนะครับเทศบาลทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน
นำเสนอแต่ที่จริงแล้ว ไปกันนี่เป็น ใช้เวลาเป็นมื้อๆนะครับรับรองก็ได้
องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี ของเราในวันนี้นะครับเพื่อ
นะครับ นี่กับนายก
แลกเปลี่ยนดูงานเรื่องขยะกองทุนขยะของเรา
ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี
นะครับ ปกติแล้วนะครับอบต.
พบปะพูดคุยนะครับก่อนสิวิทยากรแนะนำ
ของเราจะอยู่ด้านใน นะครับก็ ทำการย้ายมาณแห่งนี้ก็วันที่
หม้องนี้เพิ่น
9 มกราคม
เป็นตัวอย่างกันเลยเรื่องการกำจัดขยะนะครับ
ปี 2566 ปีนี้เองนะครับ
แยกแยะกันจั่งใดแหน่
ก็ถือว่าเราได้สถานที่ที่เหมาะสมนะครับ
สิได้
แล้วก็
ศึกษาดูงานครั้งนี้ก็นำมา
เราก็ได้เนื้อที่ต้องดูแลอีก
ทางเทศบาลดงแดงก็สิได้นำมา
เป็นที่นสรนะครับอีก
ปฏิบัตินะครับให้
20 ไร่ก็สรุปแล้วอยู่ติดถนนดำตรงนี้
เข้ารูปเข้ารอยให้มันดียิ่งๆขึ้นนะครับ
เราจะได้พัฒนาอีก 36ไร่
ลดภาวะอิหยังต่าง
นะครับก็จะ รองรับ
ๆ
มากมายแล้วก็มีกิจกรรมทั้งปีนะครับที่อำเภอเชียงคานนะครับ
อธิบายแนะนำ
ไม่ว่าจะเป็นแก่งคุดคู้นะครับ
ต่างๆ เพิ่นว่า
แล้วก็ภูทอกนะครับ
เพิ่น นี่ก็
ทะเลหมอกเมืองเชียงคาน
มีผู้มาดูงานหลายๆหม้องหลายๆบ่อนกับเขาเจ้าเนาะ
นะครับผมก็มี รีสอร์ท มี พื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวอยู่ภูทอกด้วยนะครับเนื้อที่ก็ประมาณ
นำเพิ่นไปนะครับ
8-9 ไร่ตรงโขงชีมูลนะครับ ที่เป็นนโยบายหลักๆที่รัฐบาลทำไว้ชุดเก่านะครับ เมืองเชียงคานเลยเป็น
ก็คณะ
เมืองท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะครับ
เจ้าหน้าที่ผู้บริหารทางเทศบาลตำบลดงแดง
ก็ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะครับที่มา
เลี้ยง
ปัญหายาเสพติดตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
นะครับ พร้อมกับคณะทาง
เคียงคู่ประชาและก็พัฒนาทุกด้านนะครับอันนี้ก็คือ
องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรี
วิสัยทัศน์ของผมนะครับที่มาดำเนินการนะครับ
เลี้ยง กาแฟ
ผมก็มาเป็นนายกสมัยที่
มาเยี่ยมเยียน
2นะครับอันนี้ก็
ใจทางผู้มาก็
ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับวันนี้มี
รับการต้อนรับอย่างอบ กันเลยทีเดียวนะครับ
อะไรนะครับที่จะสอบถามการทำงานหรือว่าการพัฒนาต่างๆ
ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองหม่อง สองบอนที่
เดี๋ยวค่อยว่ากันหลังไมค์อันจะให้
คณะศึกษาดูงานของเทศบาลดงแดง
ท่าน คณะผู้บริหาร จากเทศบาลนะครับได้พบปะ
มา ดูงาน นะครับ เพราะว่าสิเป็นทาง
สักเล็กน้อยนะครับ ขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับ
เทศบาลอำเภอเชียงคานโอ้สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับได้เบิ่งอาหารรายการ
มูลมณีนะคะ
มาก สมควรดี เป็นตัวอย่างที่ดี
ท่านต่อมานะคะท่านรองนายกสมัยกันหาจันทร์ค่ะ
แล้วก็ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีจั่งซี้คือกันนะครับ วิธีการ
ท่านรองนายกขานายกรักพงษ์มาศวิเศษค่ะ
จัดการดูแลเรื่องขยงขยะของเพิ่นก็สุดยอดดีนะครับ
ท่านที่ปรึกษาพิเศษท่านคุณครูไพโรจน์แก้วคุณนะคะ
ตอนนี้ก็แนะนำทางฝ่าย
ในส่วนของสภาเทศบาลนะคะวันนี้
เทศบาลตำบลดงแดง
แล้วก็สมาชิกสภานะคะจากเขต1แล้วก็เขต 2ทุกท่านนะคะขออนุญาตโชว์ตัวนะคะ
ตอนนี้แนะนำทางด้าน องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีก็
เป็นสมาชิกสภามาร่วมด้วยนะคะ
นำปุ๋ย นำทีมคณะสท
ในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการวันนี้นะคะนำโดยนะคะท่านหัวหน้าฝ่ายอำนวยการนะคะคุณระดาลาวันค่ะ
นะครับมาเบิ่ง มาคิด
ท่านนี้จะเป็นท่านหัวหน้าฝ่ายที่ดูแลเรื่องการจัดการขยะของเรานะคะวันนี้เจ้าที่ที่เป็นเจ้าที่โดยตรงก็มีภารกิจไม่ได้มาด้วยนะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งหัวหน้าส่วนนะคะท่านณัฐนิตแก้ววงศานะคะหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนนะคะ
ภาพเทศบาล ตำบลดงแดงนะครับ เจ้าหน้าที่นะครับ
และก็เจ้าหน้าที่เทศบาลดงแดงทุกท่านวันนี้นะคะรวมทั้งดิฉันนะคะปณิกาองค์มาศนักประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะโอกาส
บริหารส่วนตำบล
อ้าวใกล้สิจบแล้วก็
จอมศรี
สำหรับคลิปนี้นะครับจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
คณะผู้ บริหารของ
กันนำนะครับ คลิป
เทศบาลตำบลจอมศรี
แต่ว่าที่จริงรายละเอียดในการ
อำเภอเชียงคานจังหวัด
ดูงานต่างๆเนี่ยโอ้
เลย นะครับสมาชิก
เวลาโดยต้อง
สภาเทศบาลและก็เจ้าหน้าที่พนักงานของเทศบาลตำบลดงแดง
ใช้ ความรู้เรื่องต่างๆนะครับท่านนายก
ก็มีโครงการศึกษาดูงานของเทศบาลตำบลดงแดงโดยการที่เราก็มาดูหลายๆอันหลายๆอย่างโดยเฉพาะที่
นิวัฒน์ มูลมณี ขอบคุณ ทาง เจ้าภาพเพิ่นนะครับ ผู้ให้การต้อนรับรายละเอียดต่างๆความรู้ในด้านการ กำจัดขยะนะครับ
จังหวัดเลยของเรานะครับที่อำเภอเชียงคานก็มี
การทาง องค์การบริหารส่วนตำบลจอมศรีหัก
ที่จริงแล้วแต่ก่อน
กันไปอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์
ไปดู ที่ อบตหรือเทศบาลเชียงคานครับ
ขอบคุณที่ ติดตาม
เทศบาลโอ้
สวัสดีครับ
ที่จริงอบต.